สวัสดีค่ะทุกคน คุณรู้ไหมว่าการหลั่งเป็นประจำ อาจช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาต่อมลูกหมากได้ถึง 30% โดยเฉพาะในผู้ชายที่อายุเกิน 50 ปี ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องต่อมลูกหมาก และกังวลว่าการช่วยตัวเองจะทำให้อาการแย่ลง วันนี้ดิฉันจะมาเล่าให้ฟังว่า จริงๆ แล้วเป็นอย่างไร ดิฉันแพทย์หญิงศุภานัน ชลธาร มีประสบการณ์ในวงการแพทย์มากกว่า 15 ปีแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกอายหรือไม่กล้าถาม แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญมากสำหรับสุขภาพของผู้ชาย โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าที่อายุมากขึ้น นั่นก็คือเรื่องการช่วยตัวเองในบริบทของโรคต่อมลูกหมากค่ะ ก่อนอื่นเลย ให้เราทำความเข้าใจกันก่อนว่า ต่อมลูกหมากคืออะไร ต่อมลูกหมากหรือที่เราเรียกว่า prostate นั้น เป็นต่อมที่มีขนาดประมาณลูกวอลนัท ตั้งอยู่ตรงใต้กระเพาะปัสสาวะ และอยู่ด้านหน้าของทวารหนัก เมื่ออายุมากขึ้น ต่อมนี้มักจะโตขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติที่เรียกว่า ภาวะต่อมลูกหมากโตแบบไม่ร้ายแรง หรือ benign prostatic hyperplasia บางครั้งการโตขึ้นของต่อมนี้อาจทำให้เกิดปัญหาในการปัสสาวะได้ และเป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้ชายสูงอายุค่ะ ดิฉันเจอผู้ป่วยหลายท่านที่มาถามว่า หมอครับ ผมมีปัญหาต่อมลูกหมาก แล้วการช่วยตัวเองจะทำให้อาการแย่ลงไหมครับ หรือบางท่านก็กังวลว่าการทำแบบนี้มันผิดหรือไม่ดีต่อสุขภาพ วันนี้ดิฉันจะอธิบายให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างไร อิงจากหลักฐานทางการแพทย์ และงานวิจัยที่น่าเชื่อถือนะคะ ก่อนอื่นเลย ดิฉันอยากจะพูดให้ชัดเจนว่า การช่วยตัวเอง หรือที่เราเรียกว่า masturbation นั้น เป็นเรื่องธรรมชาติ และเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ โดยเฉพาะในผู้ใหญ่วัยกลางคนและผู้สูงอายุ มันไม่ใช่เรื่องผิดหรือบาป อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกัน มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพทางเพศที่ดีค่ะ ดิฉันอยากจะเล่าให้ฟังถึงประโยชน์ของมัน ทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายก่อนนะคะ เริ่มจากด้านจิตใจกันก่อน จากมุมมองทางจิตวิทยา การสำรวจตัวเองนี้สามารถช่วยให้คุณรักษาความเชื่อมโยงที่ดีกับร่างกายของตัวเอง และช่วยลดความเครียดได้ด้วย ในระหว่างการช่วยตัวเอง ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยลดความวิตกกังวลทำให้อารมณ์ดีขึ้น และสร้างความรู้สึกผ่อนคลายโดยรวมสำหรับผู้สูงอายุหลายท่าน กิจกรรมนี้สามารถช่วยต่อสู้กับความเหงาและภาวะซึมเศร้าได้ เพราะมันช่วยให้เกิดการเชื่อมต่อกับตัวเองในระดับที่ลึกซึ้ง โดยไม่จำเป็นต้องมีคู่ครองก็ได้ มีงานวิจัยทางเพศวิทยาหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่า การปฏิบัติเช่นนี้นำมาซึ่งประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุมากขึ้น เช่น ช่วยป้องกันปัญหาเรื่องความภาคภูมิใจในตัวเอง และช่วยให้มองเห็นคุณค่าของเพศสัมพันธ์ของตัวเองในแง่ดีขึ้นค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องผลประโยชน์ทางด้านร่างกายกันบ้างนะคะสำหรับผู้ชายการช่วยตัวเองช่วยรักษาการไหลเวียนของเลือดในบริเวณอวัยวะเพศให้เหมาะสม เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าการกระตุ้นช่วยให้เกิดการนำออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งอาจจะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพบางอย่างของระบบสืบพันธุ์ได้ นอกจากนี้ การกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอยังช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติทางเพศ เช่น ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ การรักษากิจกรรมทางเพศในระดับที่พอเหมาะและมีสติ จะช่วยรักษาการทำงานและความไวของเนื้อเยื่อทางเพศ ทำให้มีความพึงพอใจและสุขภาวะที่ดีโดยรวมค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากที่ดิฉันอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ ตั้งใจฟังนะคะในระดับทางการแพทย์ มีงานวิจัยที่บ่งชี้ว่าการหลั่งบ่อยๆ อาจมีประโยชน์ต่อต่อมลูกหมาก ตอนนี้ดิฉันจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ มีการศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงชิ้นหนึ่งที่พบว่า ผู้ชายที่อายุเกิน 50 ปีที่มีการหลั่งเป็นประจำ มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาร้ายแรงกับต่อมลูกหมากน้อยกว่าค่ะ ในบริบทนี้ การช่วยตัวเองอาจเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการรักษาสุขภาพของต่อมลูกหมาก โดยไม่จำเป็นต้องมีคู่ครอง เพราะว่าการหลั่งช่วยลดการสะสมของของเหลวในต่อมลูกหมาก การสะสมแบบนี้ถ้าไม่ได้ถูกปล่อยออกมา อาจเพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อและการอักเสบในบริเวณนั้น ซึ่งจะนำไปสู่ความไม่สบายและปัญหาอื่นๆตามมาค่ะ ดิฉันขอยกตัวอย่างจากประสบการณ์จริงให้ฟังนะคะ เคยมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุ 62 ปีมาพบดิฉัน ท่านบอกว่ามีอาการปัสสาวะบ่อย และปัสสาวะไม่สุด รู้สึกไม่สบายมาก หลังจากตรวจแล้ว พบว่าเป็นภาวะต่อมลูกหมากโตแบบไม่ร้ายแรง ดิฉันได้ให้คำแนะนำหลายอย่าง รวมถึงเรื่องการรักษาสุขภาพทางเพศด้วย ท่านกลับมาตรวจติดตาม หลังจาก 3 เดือน อาการดีขึ้นมาก ท่านบอกว่านอกจากทานยาตามที่แพทย์สั่งแล้ว ท่านยังปฏิบัติตามคำแนะนำทุกอย่าง รวมถึงการมีกิจกรรมทางเพศที่สม่ำเสมอ ซึ่งช่วยให้ท่านรู้สึกดีขึ้นทั้งทางกายและใจค่ะ มีอีกงานวิจัยในสาขาวิทยา ระบบปัสสาวะที่บ่งชี้ว่าผู้ชายสูงอายุที่มีการหลั่ง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ จะมีอาการไม่สบายเกี่ยวกับการปัสสาวะที่เกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมากโตน้อยกว่า เรื่องนี้เกิดจากการที่การหลั่งช่วยปล่อยแรงตึงในต่อมลูกหมาก และช่วยขับสารประกอบต่างๆ ที่สะสมอยู่ในบริเวณนั้นออกมา แต่อย่างไรก็ตาม ดิฉันอยากจะย้ำให้ทุกคนเข้าใจว่า เราไม่ควรมองการช่วยตัวเองเป็นยารักษาโรคต่อมลูกหมากนะคะ แต่ควรมองว่ามันเป็นการปฏิบัติที่สามารถเสริมการดูแลสุขภาพอื่นๆได้ สิ่งสำคัญคือต้องผสมผสานการปฏิบัตินี้กับนิสัยอื่นๆ เช่น การทานอาหารที่สมดุล การรักษาน้ำหนักให้เหมาะสม และการออกกำลังกาย เฉพาะที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของบริเวณอุ้งเชิงกราน เช่น การออกกำลังกายแบบคีเกิลค่ะ ตรงนี้ดิฉันอยากจะพูดให้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ละคนมีสภาพร่างกายที่แตกต่างกัน ถ้าผู้ชายท่านใดได้รับการวินิจฉัยว่ามีโรคร้ายแรงของต่อมลูกหมาก เช่น มีมะเร็งระยะลุกลาม หรือมีการอักเสบเฉียบพลัน การช่วยตัวเองอาจจะไม่เหมาะสมเลยค่ะ ในกรณีของมะเร็ง ต่อมลูกหมากและเนื้อเยื่อ รอบๆ มักจะมีความอ่อนไหวมาก การช่วยตัวเองอาจทำให้เกิดความไม่สบาย หรือแม้กระทั่งปวดได้ ในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่ดีที่สุดคือ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะแนะนำคุณเกี่ยวกับวิธีที่ดีที่สุด ในการจัดการกับกิจกรรมทางเพศ เพื่อที่จะไม่รบกวนการรักษา หรือกระบวนการฟื้นฟูค่ะ ดิฉันอยากจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ นี่คือสัญญาณเตือนที่คุณควรไปพบแพทย์ทันที ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ 1. ปวดหรือรู้สึกไม่สบายเมื่อมีการหลั่ง 2. มีเลือดปนในน้ำอสุจิ 3. อาการทางปัสสาวะที่รุนแรงขึ้นหรือยืดเยื้อ เช่น ปัสสาวะบ่อยมากในเวลากลางคืน ปัสสาวะไม่สุด หรือปัสสาวะเป็นเลือด 4. ปวดบริเวณอุ้งเชิงกราน หรือบริเวณระหว่างอัณฑะกับทวารหนักอย่างต่อเนื่อง 5. ไข้สูงร่วมกับอาการปัสสาวะผิดปกติ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด ตอนนี้ดิฉันจะบอกขั้นตอนง่ายๆ ในการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากให้กับทุกคนนะคะ ข้อแรก รักษากิจกรรมทางเพศที่สม่ำเสมอและพอเหมาะ ไม่ว่าจะเป็นกับคู่ครองหรือการช่วยตัวเอง ความถี่ที่แนะนำคือประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์สำหรับผู้ชายที่อายุเกิน 50 ปี แต่นี่เป็นเพียงแนวทางทั่วไป แต่ละคนอาจแตกต่างกัน ฟังร่างกายของคุณเองด้วยนะคะ ข้อ 2 ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพต่อมลูกหมาก เช่น มะเขือเทศ มีไลโคพีนสูง ปลาที่อุดมไปด้วยกรดไอโอเมก้า -3 ทั่ว เมล็ดฟักทอง และผักใบเขียว หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เผ็ดจัด และแอลกอฮอล์มากเกินไป ข้อ 3 ออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบ Kegel ซึ่งช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกราน วิธีทำคือ กระชับกล้ามเนื้อที่คุณใช้หยุดปัสสาวะ กั้นไว้ 5 วินาที แล้วคลาย ทำซ้ำ 10 ถึง 15 ครั้ง วันละ 3 เซต ข้อ 4 ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ แต่หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอน เพื่อลดการตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืน ข้อ 5 ตรวจสุขภาพเป็นประจำ โดยเฉพาะการตรวจ PSA Prostate Specific Antigen และการตรวจทางทวารหนัก ซึ่งแนะนำให้ตรวจปีละครั้งสำหรับผู้ชายอายุเกิน 50 ปี หรืออายุเกิน 45 ปี ถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นโรคต่อมลูกหมาก จากมุมมองทางจิตวิทยา ผู้ชายหลายท่านรู้สึกกังวล และเป็นห่วงเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ที่การช่วยตัวเองจะทำให้สุขภาพของตนเองแย่ลง เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ และเป็นความกังวลที่มีเหตุผลค่ะ เพื่อจัดการกับความกลัวนี้ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เรามองการช่วยตัวเอง เป็นการปฏิบัติดูแลตัวเอง แทนที่จะเชื่อมโยงมันกับภาพลักษณ์ทางลบ การรักษาทัศนคติที่สมดุล และเข้าใจว่าเพศสัมพันธ์ เป็นส่วนพื้นฐานของความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ จะช่วยให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับร่างกายของตัวเอง การปรึกษาแพทย์ยังสามารถช่วยทำให้ข้อสงสัยชัดเจนขึ้น ลดความกลัว และให้คำแนะนำเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาชีวิตทางเพศที่กระฉับกระเฉง โดยไม่กระทบต่อสุขภาพค่ะ ดิฉันรู้ว่ามีคนบางท่านอาจจะสงสัยว่า แล้วหมอเองล่ะครับ หมอแนะนำแบบนี้ แล้วหมอทำไหม ดิฉันอยากจะบอกว่า ในฐานะแพทย์ ดิฉันไม่สามารถและไม่ควรจะเปิดเผยเรื่องส่วนตัวของตัวเอง แต่สิ่งที่ดิฉันสามารถบอกได้คือคำแนะนำทั้งหมดที่ดิฉันให้นั้นมาจากหลักฐานทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ จากงานวิจัยที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว และจากประสบการณ์ การดูแลผู้ป่วยมากกว่า 15 ปีของดิฉันค่ะ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าดิฉันทำอะไร แต่เป็นว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ บอกอะไรเรา และอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของคุณค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันอยากจะพูดถึงคือ เรื่องของความเข้าใจผิดและความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการช่วยตัวเอง มีหลายคนเชื่อว่ามันเป็นบาป เป็นสิ่งสกปรก หรือเป็นการกระทำที่น่าละอาย ความเชื่อเหล่านี้มักมาจากวัฒนธรรม ศาสนา หรือการศึกษาที่ไม่ถูกต้องในอดีต แต่จากมุมมองทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ การช่วยตัวเองเป็นพฤติกรรมทางเพศที่ปกติ และเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มันไม่ทำให้เกิดโรค ไม่ทำให้บ้า ไม่ทำให้อ่อนแอ หรือเป็นอันตรายอย่างที่หลายคนเชื่อกันค่ะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะย้ำคือ สุขภาพทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวม และการดูแลมันอย่างถูกต้อง จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตได้มาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ การมีชีวิตทางเพศที่ดีไม่ได้จบลงเพียงเพราะอายุมากขึ้น มันเป็นเรื่องปกติและดีต่อสุขภาพ ที่จะรักษากิจกรรมทางเพศไว้ตลอดชีวิตค่ะ ก่อนที่เราจะจบกัน ดิฉันอยากจะสรุปสิ่งสำคัญให้ทุกคนฟังอีกครั้งนะคะ การช่วยตัวเองหรือการมีกิจกรรมทางเพศ สามารถเป็นการปฏิบัติที่ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้ชายที่อายุเกิน 50 ปี รวมถึงผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ตราบใดที่ไม่อยู่ภายใต้การรักษาที่ห้ามทำเช่นนั้น การรักษากิจกรรมทางเพศที่พอเหมาะและมีสติสามารถเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพจิตและร่างกาย มันเป็นวิธีหนึ่งในการเชื่อมต่อกับร่างกายของตัวเอง และในหลายกรณีสามารถมีผลดีต่อสุขภาพของต่อมลูกหมากได้ อย่างที่ดิฉันพูดเสมอ แต่ละคนมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และสิ่งที่ดีที่สุด คือการพูดคุยอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับหัวข้อเหล่านี้ กับผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ และทางเพศวิทยา ที่สามารถให้คำแนะนำได้ตามสถานการณ์เฉพาะของแต่ละบุคคล ชีวิตทางเพศ เป็นสิ่งสำคัญในทุกช่วงอายุ และการดูแล มันเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับตัวเองและกับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณค่ะ ดิฉันหวังว่าข้อมูลที่ดิฉันแบ่งปันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะคะ อย่าลืมว่าถ้าคุณมีข้อสงสัยหรือความกังวลใด ๆ เกี่ยวกับสุขภาพของคุณ อย่าลังเลที่จะไปพบแพทย์ การตรวจสุขภาพเป็นประจำ และการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับแพทย์ เป็นสิ่งสำคัญมากในการดูแลสุขภาพที่ดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังจนจบนะคะ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการข้อมูลนี้ กดติดตามช่องของเรา และอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพของคุณ ถ้ามีคำถามหรือหัวข้อไหนที่อยากให้ดิฉันพูดถึง สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ดิฉันจะพยายามตอบ และทำวิดีโอตามที่ทุกคนอยากรู้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ที่เราจะมาคุยกันเรื่องสุขภาพ ที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่สมบูรณ์ และมีความสุข ดูแลสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ